สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วิเคราะห์การเมือง กังวาน เสียงเตือน กึกก้อง จากโทนี่วูดซัมเตือนเบบี้บูมเมอร์ หากจะมีการดีลจากคุณทักษิณชินวัตรดีลนั้นเป้าหมายคือลบชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออก คำประกาศผ่านคลับเฮาส์ ล่าสุด ทักษิณชินวัตรเด่นชัดอย่างยิ่งว่าหมดยุคของพลเอกประยุทธ์ไปแล้วอย่างสิ้นเชิง 7 ปีถือว่าหนักหนาสาหัส อย่างเพียงพอแล้ว ไม่เพียงแต่จะหมดยุคเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น หากแม้กระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็อยู่ในสถานการณ์เอา โดยระบุอย่างรวมๆว่า เป็นพวกเบบี้บูมเมอร์ แม้ในน้ำเสียงของคุณทักษิณจะขึงขังและจริงจัง อย่างยิ่งในทางการเมืองแต่ภายในความขึงขังและจริงจังเมื่อเอ่ยถึงการหมดยุค สิ้นวาระตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อย่าลืมเป็นอันขาดว่าคุณทักษิณชินวัตรก็เป็นเบบี้บูมเมอร์ มองผ่านรุ่นเตรียมทหารอาจเป็นรุ่นพี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ก็เป็นรุ่นน้องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะ อยู่รุ่นเดียวกันกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เมื่อหมดยุคพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็หมดยุคโทนี่วูดซัมไปด้วย แปลกอย่างยิ่งที่โทนี่วูดซัมกลับมิได้มีลักษณะเศร้าโศกเปี่ยม ปริเทวนาการ ตรงกันข้ามเขากลับมองถึงการหมดไปของเบบี้บูมเมอร์ ด้วยความเข้าใจไม่ว่าเมื่อมองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือกระทั่ง เมื่อมองเข้าไปยังตัวตนของตนขนาดโทนี่วูดซัมยังยอมรับว่าก้าวไม่ทันคนรุ่นใหม่ และคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนอย่างอนุพงษ์เผ่าจินดาและคนอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็ต้องไปแขวนอยู่หลังเขาแน่นอน คนอื่นล้วนรู้ มีก็แต่บรรดาลุงๆเท่านั้นที่ไม่เก็ต ความเป็นจริง ในปัจจุบันคือการ ยื้อยุดฉุดรั้งการเปลี่ยนแปลงของคนยุคเบบี้บูมเมอร์ มองเห็นการลุกขึ้นมาของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นความผิดปกติ มองเห็นน้ำเสียงอันดังมาจาก นายพริษฐ์ ชิวรักษ์เป็นเรื่องของความแปลกแปร่ง ทั้งที่น้ำเสียงเหล่านี้กำลังดังกึกก้องกระทั่งเป็นกัมปนาทความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยยืนยันประชุมใหญ่ยังไม่เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีชี้จะเปิดในเวลาที่เหมาะสม เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยว่าในการประชุมใหญ่ของพรรค เพื่อไทยในวันที่ 28 ตุลาคมนี้เราจะยังไม่มีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทย โดยการประชุมใหญ่จะเป็นการกำหนดทิศทางและนโยบายของพรรคในการก้าวเดินจากนี้อย่างไรก็ตามเราจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในเวลาที่เหมาะสมเพราะอย่างไรก็ต้องมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราแน่ๆอยู่แล้วแต่ที่เรายังไม่เปิดตัวในช่วงนี้ เพราะเราอยากให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราปรากฏตัวในช่วงการเลือกตั้งเลยเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รู้สึกถึงความสดใหม่อีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจแกนนำสสสมาชิกพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนปก Facebook Twitter รับทีมประชุมใหญ่พรรค 16 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพรรคเพื่อไทยได้แถลงเปิดแคมเปญการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทย 28 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชนแกนนำพรรคสสว่าที่ผู้สมัครสสว่าที่ผู้สมัครสกรวมทั้งสมาชิกพรรคอาทิเช่นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรค คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมทั้งได้ทยอยพร้อมใจกันเปลี่ยนภาพปก Facebook และ Twitter เพื่อรับกับทีมการประชุมใหญ่ พรรคในปลายเดือนนี้ ด้วยนอกจากนี้พบว่าแฟนคลับพรรคเพื่อไทย ยังได้ร่วมกันเปลี่ยนภาพปก โซเชียลมีเดียพร้อมกันเป็นจำนวนมากด้วยนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยว่าโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพรถสองแถวสาย 8 สาย 9 และสาย 10 ซึ่งวิ่งให้บริการในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นในวันนี้ โดยป้ายดังกล่าว ติดภาพและสโลแกนที่แตกต่างกันเช่นพรุ่งนี้เพื่อ SMEs ไทยพรุ่งนี้เพื่อผู้สูงวัยไทยพรุ่งนี้เพื่อ 99% ไทยพรุ่งนี้เพื่อ LGBTQ พัสไทย พรุ่งนี้เพื่อเยาวชนไทย พรุ่งนี้เพื่อคนพิการไทย พรุ่งนี้เพื่อประมงไทย พรุ่งนี้เพื่อเกษตรกรไทย พรุ่งนี้เพื่อแรงงานไทย พรุ่งนี้เพื่อชาวนาไทย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีป้ายดังกล่าว ติดตุ๊กๆ วิ่งรอบเมือง ย่านท่าช้าง สนามหลวง กรุงเทพมหานครด้วยเช่นกัน ซึ่งคาดว่าจะเป็นหนึ่งในเนื้อหาของการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยในช่วงปลายเดือนนี้ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ตอกย้ำศึกใน โดยสุริวงศ์เอื้อปฏิภาณ เมื่อมีการส่งนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่ทันไรก็เกิดกระแสข่าวทำนอง เกิดแรงต้านนายพีรพันธ์จากภายในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็มีการเคลื่อนไหว ทำนองนี้อย่างเปิดเผยอย่างชัดเจน เช่น การให้สัมภาษณ์อันดุเดือดจากนายศิระเจนจาคะ กรณีนายพีรพันธ์และแรงต่อต้านจากในพรรคพลังประชารัฐ เท่ากับเป็นการตอกย้ำปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอย่างชัดเจนอีกครั้ง ปัญหาที่ทำให้เกิดการแตกหักจากคราวญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน ซึ่งมีการเคลื่อนไหว เพิ่มเสียงโหวตให้ฝ่ายค้าน จนลงเอยด้วยการสั่งปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากรัฐมนตรี ผลที่ตามมาคือรอยปริร้าวใน3ปอ และการแตกแบบไม่มีทางประสานได้ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ จนเรียกกันว่าเป็นการทำตัวเองของนายกทำให้ตัวเองขาลอย ดังนั้นเมื่อมีการส่งนายพีรพันธ์มาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จึงเกิดข้อวิเคราะห์ว่าเพื่อจะเข้ามาถ่วงดุลกับร้อยเอกธรรมนัส เพราะนายพีรพันธ์มาจากที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เดิมทีนายพีรพันธ์เป็นนักการเมืองสังกัด ประชาธิปัตย์มาโดยตลอด ขึ้นชั้นเป็นระดับรัฐมนตรี แต่ผลการเลือกตั้งเมื่อ 24 มีนาคม 2562 ซึ่งทำให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรค จึงต้องเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ แล้วนายพีรพันธ์ต้องพ่ายแพ้ต่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ โดยเมื่อเช็คเสียงโหวตที่โหวตให้กับนายพีรพันธ์นั้น ส่วนใหญ่เป็นสายผู้นำกปปส.ในประชาธิปัตย์ จากนั้นนายพีรพันธ์จึงลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมเปิดศึกตอบโต้กับนายชวนหลีกภัยอย่างดุเดือด หลังพ้นจากพรรคประชาธิปัตย์ แล้วมานั่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีทำให้ ได้ยิ่งเห็นเส้นสายสัมพันธ์อันชัดเจนกับผู้นำกปปส.และนายใหญ่ นายทหารใหญ่เพื่อนเซ็นคเบียน ที่เชื่อมโยงถึงนายก สถานการณ์ที่เกิดความปั่นป่วนใน3ป.รวมทั้งระหว่างนายกกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐ อันเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่กระแสข่าวยุบสภา เพราะเสียงของรัฐบาลในสภาเริ่มมีความไม่แน่นอนสำหรับนายก คือมรสุมภายในพรรครัฐบาลขณะนี้ ดังนั้นการดันนายพีรพันธ์มาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ทำให้เห็นเงาของผู้นำกปปส.และอดีตนายทหารใหญ่ที่แวดล้อมใกล้ชิดนายกรัฐมนตรี แล้วก็เกิดแรงต้านนายพีรพันธ์อย่างทันควันจากพรรคพลังประชารัฐ นี่แสดงให้เห็นศึกการเมืองอันโอลหม่าน ในรัฐบาลในพรรครัฐบาลกันเอง รวมทั้งเห็นด้วยว่าพรรคฉอชิงที่เตรียมไว้อีกพรรคเพื่อเป็นฐานของ2ป.ไว้ทดแทนถ่วงดุลพรรคพลังประชารัฐนั้น ชักไม่ร้อนแรงเหมือนตอนยังมีอำนาจอยู่ในราชการอีกด้วย เลยต้องหันกลับมาเน้นที่พรรคพลังประชารัฐ ต้องเข้ามาช่วงชิงมาถ่วงดุลในพรรคนี้ แต่จะว่าไปแล้ว ระหว่างคนเน้นเสื้อผ้าหน้าผมกับคนที่ลงลุยน้ำท่วมอก เทียบฟอร์มแค่นี้ก็สู้ได้ยากแล้ว